สวัสดีกันด้วยนะครับแล้วมาอยู่ผมเฟิร์สและนี่คือรายการ Sky Cat Gaming เย้ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล สุม สุมสุม ไม่ ข้าจะไม่ยอมไป ไอ้ยะชิชะเฮ้ย อันนี้ก็ ขุด ขุดแร่ตรงนี้เสร็จก็ ผมก็จะขึ้นแล้ว จะขึ้นแล้วนะ ได้มาพอสมควร สมควรที่จะได้ ลงดันมาสักที เฮ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปสิ ขึ้นไป ขึ้นไป บอกให้ขึ้นไปไง เรียบร้อย ผมจะขึ้นจากมหาดันนี้เยี่ยงไรดี ตามแสงทอร์ชไปแล้วกัน เอ้ย ขุด โค เพลินๆ ได้เลเวล 12 อี ขึ้น ตก เรียบร้อย มีอะไรมาอวดด้วยครับ แบบอวดเลยนะ อวดขออวด นี่ skin ใหม่ ไอ้ยะชิชะ เฮ้ย skin ใหม่ฮะ skin ใหม่ skin ใหม่ ไอ้ยะ skin อย่างเดิมมันไม่ดูไม่เท่ไม่สวย skin นี้ดีกว่า สวย เลิศ ไป ขุดต่อ ขุดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ดีเอง ลงทุนทำที่ขุดเหล็ก เพื่อ ขุดทอง สายเหลืองขุดทองนะ สายเหลืองขุดทอง ทะลึ่งอะ ทะลึ่งอะ เฮ้ย มือลั่น คลิปหน้าก็จะเป็น จะสัญญาดีไหม เอา Five Nights Freddy ว่ะ ไม่ จะมี เอา Five Nights Freddy คลิปหน้า Five Nights Freddy มาลองเล่น Five Nights Freddy กันดีกว่า เอาภาค 4 สัก ลาพงลาพิษ เก็บสิ สักครู่ครับสักครู่ นะครับ คลิปนี้หวังว่าก็คงจะขึ้น ไปได้เสียที นะ หมั่นไส้มากเลย อยากขึ้นไปแล้ว ผมอยากขึ้นมากเลย โอ้ย อยากขึ้น อยากขึ้น มันคือที่ใดวะ คือที่ไหนเนี่ย อยากรู้อยากรู้ ต้องไป เราต้องไป ดูดีที่ไหน แฮะ ตันซางั้น ซางั้น ขึ้นต่อ นอ ผมก็จะขอตัดตอนที่ผมขึ้นไปตรงน้ำว่ามันมีอะไรนะครับ ขอตัดกันไปเลยนะ นี่ มาเย้ว นะฮะ ก็ได้ไปฆ่าไก่มา แล้วเอาของไปเก็บเรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดูรูที่มาแล้วกัน ไหนวะ นี่ออกนี่ นี่คือที่มาแห่งความสำเร็จนะ ที่นี่เลยนะ เนี่ย อันนี้เลย ที่นี่เลยนะฮะ ก็ขึ้นไป กันเลย ดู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  บ้าน ฮัลโหลบ้าน เก็บ แค่นี้ นะครับ ก็ ก็นะ ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่า ทำไมวัวไม่ผสมพันธุ์กัน ทำให้วัวผสมพันธุ์กันยังไง เราจะมาดูกัน จะผสมพันธุ์กันไหม มันไม่ผสมพันธุ์ มันจะล้อมคอกไว้ทำไม เฮ้ย ก็นะครับ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบาย